สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาต้มซุปผักกาดเนาะ มีผักกาดเขียว ผักกาดขาว เห็ดหอมสด แครอท กุ้งสด เนื้อวัว เนื้อวัวนี่บัดติดมันนะเจ้า อันนี้ที่ขาวๆนี่มันเป็นเอ็นมันเนาะ มีผงซุป ไปเจ้าไปทำกันเนาะ เทผงซุปลงเจ้า รสดีนิดหนึ่งเนาะ ป้าดาวจะมาทำเค็มเจ้า ซีอิ๊วขาว อย่างไหนนิดหนึ่งนิดหนึ่งเนาะ เก็บใส่หม้อเจ้าเก็บใส่หม้อ จะใส่ปลาก็ได้จะใส่เนื้อใส่กุ้งของทะเลก็ได้เจ้าอย่างไหนนิดหนึ่งนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าต้องการกินผักมากกว่า อากาศเย็นๆเจ้าต้มทิ้งไว้ในหม้อเนาะ ไผหิวก็ตักกินเจ้า กินแต่ละครั้งก็กุ้งก็ตัว สองตัว ตัวใหญ่ก็ตัวเดียว ผักเหียเนื้อเหียเส้นหนึ่งพอละ บ่ต้องไปนั่งจุ่มเจ้าทำแบบนี้เจ้า ไผยากระตักกินถ้วยไผ่ถ้วยมันเนาะ จะไปนั่งจุ่มให้เสียเวลาอย่างเจ้า ก็เหมือนบ้านเฮานั่งกินหน้าบกหน้าเบ๊ะนั่งกินอย่างนั้นแหละเจ้า ซื้อหม้อต้มซุปมาเจ้า ต้มทิ้งไว้บ่ต้องไปรอไผไผไปทำงานปิกมาก็มากินได้เนาะ อากาศหนาวหนาวเย็นเย็นต้มทิ้งไว้ที่บ้านเจ้า เวลาจะกินแล้วก็อุ่นเอานิดหนึ่งบ่ต้องให้มันเดือดเกิน เวลามันสุกแล้วอะ <coughs> ปิดฝาหม้อเจ้า ฝาหม้อนี่เป็นฝาหม้อต้มซุปโดยเฉพาะเนาะ บางครั้งป้าดาวก็เอามาปิดหม้อแกง อืม ก็จะมีขายเป็นชุดเจ้า ที่ป้าดาวเอาหม้อย่างนั่นแหละ มันมีสองตัวเนาะ มีหม้อต้มซุปกับหม้อย่างหนึ่งตัว ที่ป้าดาวเอามาปิ้งมาย่างนั่นแหละเจ้า เปิ่นมากูกันเนาะ หอมหอมเจ้า ทำแบบนี้ถ้าไผ่ต้องการน้ำจิ้ม ก็เทน้ำจิ้มใส่เนาะ น้ำจิ้มสุกี้ก็ได้ไม่ยังก็ได้เจ้า แล้วแต่เนาะ แต่ป้าดาวทำแบบใส่น้ำซุปแบบนี้ป้าดาวกินแบบนี้ละเจ้า บ่ใส่น้ำจิ้ม <coughs> เพราะว่าใส่เครื่องปรุงลงไปเนาะ จะมือเค็มเจ้า ฮือมันรสชาติออก มีรสนิดหนึ่ง ถ้ามันเค็มมันจะบ่อร่อยเนาะ เต่านี่มันเอียงมาทางนี้เจ้าหม้อเดือดข้างเดียว เพราะว่ามันหูหม้อเจ้า ซื้อมาทำกันดูเนาะ แต่แต่จะไปลืมใส่เห็ดหอมนะเจ้า เห็ดหอมเวลาใส่แล้วน้ำซุปมันจะหอมเนาะ อร่อยนะเจ้า ต้มทำกันดูเนาะ คนสูงอายุก็ต้มผักเปื่อยๆเจ้า เวลากินมันจะอร่อย จะกินกับข้าวก็ได้ จะกินเปล่าๆก็ได้ แต่ป้าดาวนี่จะกินกับข้าวเนาะ ตื่นเช้ามาก็เอาซุปเห็ดถ้อย เอาข้าวเห็ดสักทับสักพีหนึ่ง จะกินกับหยังก็ได้เจ้า ต้มผักแบบนี้เนาะ <coughs> บ้านเขาก็เข้าอากาศหนาวแล้วเนาะ ต่างจังหวัดเนาะ ญี่ปุ่นก็หนาวแล้วเจ้า อยู่ในบ้านก็ใส่เสื้อสองตัวสามตัวละ ป้าดาวก็ใส่เสื้อผ้าสำลีนี่ แต่เวลาทำกับข้าวก็อันพับแขนเสื้อ เออ มันจับยุบกับน้ำล้างกับมือเนาะ วันหนึ่งปีเช้ารอบสามสิบรอบล้างมือนั่นแหละ เวลาล้างผักมันสำหาเจ้าล้างอยู่หันน่ะ ล้างเอาเตือใบเตือใบนะเจ้าผักกาดเขียวผักกาดอย่างเนี้ย ตัดตัดแล้วก็แจ่อีกเจ้าเนี่ย กว่าจะได้กินน้ำหมดที่สิบรอบ <coughs> ผักทุกประเทศเหมือนกันหมดเนาะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต้มซุปผักกาดใส่เนื้อวัว ใส่กุ้ง ผักรวมเนาะ เหมือนกับเขาทำอันสุกี้นั่นนะเจ้า แต่ป้าดาวจะบ่เอาน้ำสุกี้เนาะ จะกินแบบนี้อร่อยเจ้า กินกับข้าวก็ได้เนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ